COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวร่วมกันนะคะ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 40 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 17 นะคะ ให้เราอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระยาเวห์ ขออย่าทรงปิดกั้นพระกรุณาของพระองค์จากข้าพระองค์ ขอให้ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ปกป้องข้าพระองค์เสมอ เพราะความทุกข์ยากนับไม่ถ้วนได้ล้อมข้าพระองค์ไว้ ความชั่วของข้าพระองค์ตามทันข้าพระองค์ จนข้าพระองค์มองอะไรไม่เห็น มันมากกว่าเส้นผมบนศีรษะของข้าพระองค์ ใจของข้าพระองค์ก็ฝ่อไป ข้าแต่พระยาเวห์ โปรดพอพระทัยที่จะช่วยกู้ข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงรีบมาช่วยข้าพระองค์เถิด ขอให้ผู้ที่มุ่งเอาชีวิตของข้าพระองค์ อับอายและอดสูด้วยกัน ขอให้ผู้ที่พอใจจะให้ข้าพระองค์เจ็บนั้น ต้องหันกลับไปและขายหน้า ผู้ที่ล้อเลียนข้าพระองค์ว่า อาฮ่า ฮ่าฮ่า นั้น ขอให้พวกเขาตกตะลึงเพราะความอับอาย ขอให้ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ ปิติและยินดีในพระองค์ ขอให้บรรดาผู้ที่รักความรอดของพระองค์กล่าวเสมอว่า พระยาเวห์ใหญ่ยิ่งนัก ฝ่ายข้าพระองค์ยากจนและขัดสน ขอองค์เจ้านายเอาพระทัยใส่ข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขออย่าทรงรอช้า เอเมน วันนี้นะคะพี่น้องก็เป็นสดุดีบทที่ 40 ถึง 11 ถึง 17 นะคะ ซึ่งต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ และในพระธรรมตอนนี้นะคะ เป็นตอนที่แม้ดาวิดนะคะจะเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่เขาก็ได้บอกเรื่องราวของพระเจ้านะคะ ให้ผู้อื่นฟัง และเขาก็ได้ประกาศว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่นะคะพี่น้อง เริ่มต้นในข้อ 11 นี้นะคะ ดาวิดได้ขอความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระเจ้าอยู่ด้วยเสมอนะคะ ซึ่งเป็นความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหรือตามสถานการณ์ พระองค์ยังคงสัตย์ซื่อและรักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอ นั่นก็คือความรักและความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะคะ ที่ดาวิดได้ตอกย้ำให้เราเห็นว่า ขอให้ความรักและความสัตย์ซื่อของพระเจ้าติดตามตัวเราทุกคนไปอยู่เสมอ พี่น้องคะ เพราะในโลกนี้นะคะ เต็มไปด้วยความชั่ว ความทุกข์ยากลำบากก็ล้อมรอบตัว เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาป ความชั่วจึงทวีความรุนแรงขึ้นนะคะ และความบาปก็ทำติดตามตัวเรามาอย่างจรวดใช่ไหมคะ ความบาปอยู่รอบตัวเรา ทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยวทำให้เกิดวิกฤตในชีวิตทำให้เรามองอะไรไม่เห็นนะคะ และในข้อ 13 ดาวิดก็ได้ขอการช่วยกู้เป็นความปรารถนา สำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้านะคะเขารู้ว่า มีพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถช่วยให้เขาออกจากวิกฤตความทุกข์ยากต่างๆได้ และขณะเดียวกันก็มีบางคนใช่ไหมคะอาจจะมุ่งร้ายเอาชีวิตกันบางคนอาจจะ ถูกเยาะเย้ยหรือบางคนอาจจะทำให้รู้สึกเจ็บปวดกายหรือเจ็บปวดใจใช่ไหมคะ หลายครั้งเองตัวเราเองก็อาจจะทำให้คนอื่นเจ็บหรือว่าหลายครั้งเองนะคะเราก็ อาจจะถูก คนอื่นทำให้เราเจ็บปวดเช่นกันนะคะ ไม่ว่าวันนี้นะคะเราจะเผชิญสิ่งใด ในข้อ 16 บอกว่าขอให้ผู้แสวงหาพระเจ้าเปรมปรีนะคะให้เรามีความชื่นชมยินดีและเปรมปรีนะคะพี่น้อง เมื่อเจอกับปัญหาและความทุกข์ยากนั้นเพราะเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าเราจะได้พบพระเจ้า ผู้ซึ่งเป็นแหล่งแห่งความชื่นชมยินดีผู้ที่รู้ว่าเรามีความรู้สึกอย่างไร ผู้ที่รู้ว่าความรู้สึกข้างในของเราเป็นเช่นไรนะคะพระองค์ทรงรับรู้ถึงความเจ็บปวดของเราได้นะคะ และเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าพระองค์จะช่วยกู้เรา เพราะเมื่อเราได้รับการช่วยกู้แล้วเนี่ยเราจะ ได้ประกาศว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่นะคะพี่น้อง พระเจ้าผู้ทรงรักเราและทรงสัตย์ซื่อต่อ พันธสัญญาของพระองค์นะคะ และสุดท้ายในข้อ 17 นะคะบอกว่าแม้เรายากจนและขัดสนพระเจ้าทรงเอาพระทัยใส่และทรงช่วยกู้เรานะคะ พระเจ้าทรงรักและห่วงใยคนยากจนขัดสนนะคะ และขอพระเจ้าให้รีบมาช่วยเถิดนะคะพระคัมภีร์บอกว่า ขอพระเจ้าให้รีบมาช่วยเถิดนะคะจึงเป็นคำวิงวอนขอให้พระเจ้าช่วยเหลือ พระเจ้าจะยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์นะคะฉุดผู้ที่ร้องขอการช่วยเหลือขึ้นมานะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้ ไม่ว่าเราจะเผชิญปัญหาหรือวิกฤต ความขัดสนความยากจนหรือปัญหาต่างๆใดๆนะคะพระเจ้าก็ทรงเอาพระทัยใส่เราเช่นกันนะคะเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์นะคะได้เสด็จมาช่วยมนุษย์ทุกคนให้พ้นจากความบาปนะคะพระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนในชีวิตของเรานะคะและคอยช่วยเหลือเมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์ ดังนั้นนะคะสิ่งที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะจากบท นี้นะคะประการแรกนะคะถึงแม้ว่าวิกฤตชีวิตจะทำให้เราทุกข์ยากลำบากแต่อย่าลืมพระเจ้าค่ะ ผู้ทรงรักเราและห่วงใยเราวิกฤตอาจทำให้เราท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจนะคะจนลืมไปว่ามีพระเจ้าผู้ทรงรักเราบางครั้งพระเจ้าอาจจะอนุญาตให้วิกฤตเกิดขึ้นในชีวิตเราเพื่อให้เราได้ใกล้ชิดพระเจ้าดังนั้น เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อเราเจอปัญหาชีวิตวิกฤตในชีวิตนะคะเรายิ่งต้องเข้าใกล้พระเจ้ายิ่งเข้าหาพระเจ้านะคะพี่น้อง และประการที่2นะคะเราสามารถมั่นใจได้ว่าพระเจ้ารักและห่วงใยเราแน่นอน และพระองค์ก็ไม่ได้เลือกสถานะในการที่จะรักด้วยนะคะ พระเจ้าทรงรักห่วงใยทุกคนไม่ว่าจะยากดีหรือมีจนนะคะ และความรักของพระเจ้านั้นเป็นความรักที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะพี่น้อง และประการสุดท้ายประการที่3นะคะ เมื่อเราได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้านะคะ ให้เราที่จะเป็นพยานถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทำในชีวิตของเรานะคะ ให้เราประกาศออกไปประกาศความรักความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าออกไปด้วยกันนะคะพี่น้อง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ โอ้พระเจ้าสาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงรักมนุษย์ทุกคน ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ ขอทรงช่วยกู้เราทุกคนออกจากวิกฤตปัญหา ที่ทำให้เราทุกข์ยากลำบาก ด้วยความเชื่อและด้วยความไว้วางใจในพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากลำบาก พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรงช่วยกู้เราพระเจ้า และขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรานั้นพระองค์เจ้าข้าอยู่ในพระหัตถ์และอยู่ในความรักมั่นคงของพระองค์พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงใช้ชีวิตของเราทั้งหลาย ที่จะประกาศความรักความยิ่งใหญ่ของพระองค์ออกไปทุกครั้งที่มีโอกาส และขอให้ความรักความสัตย์ซื่อของพระองค์นั้น ติดตามติดตัวเราทุกคนไปตลอดวันคืน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ